เป็นที่อะไรช่วงนี้รู้สึกว่ามึงแย่เหลือเกินอาการเป็นยังไง
ก็มีเรื่องเครียดอยู่นิดหน่อยพี่หนักใจ
หนักใจเรื่องอะไร
ไม่ใช่เรื่องงาน
เรื่องอะไรเรื่องเมีย เรื่องเอา
พ่อตาแม่ยาย
อีกแล้ว
เขาก็อยากให้ไปผูกแขนญาติพี่น้องไปหากัน
ไปทำให้มันถูกต้องเดี๋ยวกูจะพามึงเนี่ยไปขอมันเลยสำหรับนักสนุกทีมประเทศไทย ไม่ใช่เอาเงินเข้าไปเอาไอ้ไม่ดีออกมาเอาไปให้เอง นี้
ใจ
โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวโหลดทุกท่านวันนี้กับผมไปแล้วสจนวันนะครับวันนี้คือผมแม่งมีเรื่องหนึ่งมาคนดูจำที่ว่าผมแบบไปพูดเรื่องที่ว่าผมไปด่าฮาร์ดเรื่องไอ้นี้ได้ปะ ที่มันไม่ทำรถอะเห็นว่ามันงอมมันแบบมันทำแบบเหมือนไม่คนไม่มีแรงไม่มีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยววันนี้จะเรียกมันคุยว่าสรุปแล้วคือยังอยากทำงานอยู่นี่อยู่หรือเปล่าหรือมีงานที่ใหม่แล้วอยากออกไปอยู่ข้างนอกหรือยังไม่กล้าบอกหรือว่าอะไรนะเงี้ยอย่างเงี้ยนะนี่หลายๆคนถามว่าผมขี่วิบากจริงไหมผมขี่จริงนะนี่ ดู คันนี้ฮัตสวาน่าครับ500,000 ฝ่าครับ PE 300i ปี 2024 นี่ดูกำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับตอนนี้จะไปเที่ยวเชียงใหม่นี่ครับเป็นไงหลายๆคนถามว่าผมใช้น้ำมันเครื่องอะไรนะครับถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบผมจะใช้แม็กซิม่าเท่านั้นแต่ถ้าใช้เป็นรถวิบากผมจะใช้โมโตเล็กเท่านั้นนะครับเนี่ยดูผมเติมให้ดูเลยเนี่ยเติมให้ดูชัดๆเลยเนี่ยยังไม่หมดนะผมเสียดายผมแบบทุกหยดซ่าโซดาสิงไงนั่นแหละก็เลยอยากมาคุยกับคนดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวรอมันกลับมาจากซื้อของแล้วเดี๋ยวเรียกมันมานั่งคุยกันดีกว่าว่ามันมีปัญหาอะไรถ้าช่วยลูกน้องหาทางออกได้ผมก็อยากช่วยแต่ถ้ามันเกินที่จะเยียวยาหรือฉุดเกินกำลังแล้วผมคงต้องให้ออกวันนี้นะครับผมเดี๋ยวรอคุยกันรอมาแป๊บนึง นี่มันมาแล้วพามาคุย เฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย
หืม
มึงไหวไหมมึงไหวไหม
ไหว
เป็นที่อะไรช่วงนี้รู้สึกว่ามึงแย่เหลือเกินอาการเป็นยังไง
ก็มีเรื่องเครียดอยู่นิดหน่อยพี่
แล้วมึงเครียดเรื่องอะไรทำไมมึงอยากไปทำงานที่อื่นหรือว่าไงหรือมึงอยากไม่อยากอยู่กูแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับงานเลย
เป็นไร
เกี่ยวกับชีวิตผมเนี่ย
ชีวิตมึงทำไมมันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงอยู่กูมึงลำบากไหม
มันไม่ได้ลำบากพี่แต่มันหนักใจ
หนักใจเรื่องอะไร
ไม่ใช่เรื่องงาน
เรื่องอะไรเรื่องเมีย เรื่องเอา
พ่อตาแม่ยาย
อีกแล้วปัญหาชีวิตอีกแล้วใครเป็นแบบนี้บ้างครับอ่ะเล่ามา
คือผมกับแฟนเนี่ย
อืม
ก็อยู่กินด้วยกันมา
อืม
2 ปีกว่า3 ปีแล้ว
อืม
แล้วฝั่งพ่อแม่เขาก็รับรู้
อืม
ฝั่งญาติผมก็รับรู้
อืม
เขาก็อยากให้ไปผูกแขนญาติพี่น้องไปหากัน
ไปทำให้มันถูกต้อง
ใช่
แล้วเขากดดันมาที่ทีเนี้ย
เขาก็พูดจำนวนเงินมาก้อนหนึ่ง ใช่เขาก็ให้เวลาหาแต่ก็มันก็ไม่ทัน มันเก็บไม่ทันในระยะเวลาที่เขาให้
แล้วทำไมทีนี้เขาก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วคือจะเอายังไงก็ต้องเอาแล้วมันนานแล้วหรือว่ายังไงมันเลยเวลาเขาแล้วใช่ไหม
ใช่ คือมันเลยเวลาแล้วมันนานแล้วคือเขาพูดมานานแล้วแหละแต่ก็ยัง
แล้วเมียมึงคุยกับเมียหรือยัง
คุยแล้วแต่ก็
ก็หาเงินช่วยกันนั่นแหละ
ใช่
มันก็ติดทั้งเรื่องออกรถมาขี่ด้วยกันด้วยเนาะ
ก็
หลายอย่าง
หลายอย่างคือเงินมันไม่พอในจำนวนที่ร้องขอมา ใช่ก็เลยแบบว่า เครียดเครียดหนักเลยช่วงเนี้ย
ก็เลยกลายเป็นว่ามันเกี่ยวกับกระทบการทำงานด้วยนะครับนี่ผมบอกเลยคือเรื่องเครียดเนี่ยบางทีมึงจะมองตัวเองว่ามึงไม่ได้กระทบการทำงานอะแต่คนเราเวลามันไม่มีอารมณ์จะทำอะไรมันก็ไม่อยากทำจริงนะผมบอกให้เพราะแต่จริงๆแล้วอะมึงไม่ควรเอาเรื่องเครียดมาปนกับเรื่องงานเพราะนั้นถ้ามันมีปัญหาเรื่องเนี้ย
ผมก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครอะพี่
กูช่วยได้นะแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดว่าถ้ากูช่วยมึงแล้วเนี่ยมึงก็ต้องเปลี่ยนตัวเองในเรื่องการทำตัวการอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคลิปนี้จะเป็นหลักฐานเลยนะว่าถ้าไอ้ฮาร์ดยังทำตัวไม่ดีอยู่หรืออะไรอยู่ที่กูเอามันออกจริงนะคือมันหลายทีแล้วอย่างที่บอกว่าไอ้เหี้ยแรกๆอ่ะมันก็ขยันแหละเพราะมันยังไม่เป็นไงแต่พอทีเนี้ยมันเป็นแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายว่ามันทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะลืมหน้าลืมหลังอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยคนสั่งงานเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามึงจะเก่งหรือเปล่าแต่เขาสนใจแค่ว่ามึงอะทำตามครบตามสั่งหรือเปล่าแล้วมึงจบงานได้หรือเปล่าถ้ามึงมีปัญหาเรื่องนี้กูจะช่วยมึงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวกูจะพามึงเนี่ยไปขอมันเลยว่าจะยังไงอะไรยังไงอ่ะมึงโอเคไหมล่ะแต่มึงต้องสัญญากูว่ามึงต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองมึงต้องไม่เครียดในเวลางานทุกอย่างมึงก็ต้องทำให้มันเข้าลูปปกติที่มึงเคยเป็นถ้ามึงโอเคกูก็โอเคคนดูครับถ้าคนดูอยากให้พี่ช่วยบวก1ครับแต่ถ้ามองดูแล้วว่าก็ไปปล่อยไปเหอะก็ลองบวก2ดูผมจะพิจารณาดูนะครับคนดูก็เดี๋ยวไว้เจอกัน มาแล้วครับผมเป็นไงแหมไวจริงๆแหมเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เอง
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ผมชอบอย่างหนึ่งว่ะ
อะไร
ผมชอบแฟชั่นวันนี้
มันรวดเร็วไงหาชุดไม่ทัน
เฮ้ย แฟชั่นเว้ยกูอะธรรมดา
ว้าวเฮ้ยอันนี้รองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้าพิชาติฟาร์มครับ
เฮ้ยโคตรเท่
ใช้โคตรดี
กางเกง
กางเกง
กางเกงนี่บอกเลยว่าเป็น
รัดติ้ว
เดี๋ยวนะกูโชว์ก่อนเอาอยู่ไหน
เฮ้ ยมีไข่ดาว
นี่ครับ Gucci X Adidas ของแท้ 100%
ยีดป้ายมีป้ายไหม
นี่ครับกุชชี่ มีป้ายครับว่าเพิ่งใส่ไม่เคยใส่นี่ครับผมบอกเลยกางเกงตอนนี้เนี่ยประมาณ7 ล้าน เป็นทองผลิตจากใยทองคำแท้
แล้วเสื้อ
เสื้อ199ทองถมก็วันนี้พาพี่ฮาร์ดมาแบบเมื่อวานยังเครียดอยู่เลยวันนี้มาแบบเป็นทางการแล้ว
มันรวดเร็วไง
ถามจากความรู้สึกจากใจนะเมื่อคืนนอนหลับไหม
เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย
แล้วหนวดมึงไม่ตัดมั่งอะมึงมาขอเมียเขาเนี่ยมาอะไร
ก็คุยกันเมื่อวานแล้วก็วิ่งหาชุดกันทั้งคืนแล้วก็เมื่อเช้าก็เจอร้านค้าอยู่ร้านนึง
เจอเราซื้ออะไร
เอ็มร้อย
ใช่ เฮ้ยวันนี้มันต้องโดนไหม
โดน
ต้องโดนแน่นอนวันนี้น่าจะมีเป็นงานเขาเรียกว่า
รื่นเริงมงคล
งานรื่นเริงมงคลก็เป็นงานก็บอกว่าเป็นการผูกแขนนะครับก็เหมือนการผูกแขนมั่นหมายสมรสเนี่ยมันเหมือนอันเดียวกันนั่นแหละก็แต่ว่าเราก็มาทำให้มันถูกต้องซะเพราะว่าเราเนี่ยอย่างผมก็กับแฟนผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือหย่ากันแล้ว
ใช่ครับ เฮ้ย
ยัง
ยัง
คือยังคบกันนะครับแล้วก็ไปผูกข้อไม้ข้อมือผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ตามประเพณีชัดเจนแล้วส่วนจะไปจดใบสมรสไหมก็อีกเรื่องนึงแล้วก็จะจัดงานให้โลกรู้ไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้เราก็เอาเท่าที่เราไหวก่อนก็คือมาทำการบายศรีสู่ขวัญ
ตามประเพณี ก็ผูกข้อต่อแขน
ผูกข้อต่อแขนพูดผิด ผูกข้อต่อแขนแล้วก็ต้องมีดอกไม้5 ดอกเพื่อไปยกขันห้า
ใช่ขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่
เฮ้ยต้องใช้จริงเหรอกูนึกว่าแต่ไหว้ครู <laughs> เอาอย่างนี้ทางนั้นก็เดี๋ยวเนี่ยครับหันไปเลยครับนี่บ้านพี่โมก็จะเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์นะเขียนเนี่ยครับบ้านขออำเภอเมืองขอนแก่นก็ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นที่หลวงนะก็มาแบบว่ามาสร้างอยู่พอครบ10 ปีก็จัดเป็นปริปักษ์อย่างนี้เหรอไม่ใช่ที่เขาแล้วแหละเขาก็ทำไปทั่วแล้ววันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นพี่ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
เดี๋ยวพาเดินเข้าไปกันแบบเรียวๆเลยคนดูเนี่ย
ได้เมียครั้งแรกในชีวิต
เลียวเลย
ได้เมียแบบเป็นทางการครั้งแรกในชีวิต ถ้าจะบอกว่าได้เมียครั้งแรกในชีวิตกูตบปากแตกไอ้เชี่ยนี่โอ้ยกูบอกเลยว่า ไม่ต้องพูดอย่าให้พูดนะกูบอกเลยไอ้เหี้ยนี่อีกตัวนึง
โอ้ยโอ้ย
ผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยขอนแก่นเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องพูดอ่ะ
กว้างมากนะครับพอเหี้ยโอ๊ตมาปั๊บเนี่ยขอนแก่นเหลือแค่นี้
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ไปเจอผู้หญิงคนไหนเนี่ยกะว่าจะได้ไปรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยเหี้ยของใหม่ว่ะไอ้เหี้ยนี่แซมแลมแล้วเรียบร้อยไอ้สัตว์เอ้ย
กี่คน
ไอ้โอ๊ตเหรอ
โอ้ย เดี๋ยวใจเย็น
ยืมมือหน่อย
ไปต่อ
ยืมมือหน่อย เนี่ยครับวันนี้ก็มานี่ครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นการที่เราจะต้องเข้าไปข้างในเพื่อที่เรานะครับจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หัวหลักหัวดอ
เอ้ย
อ๋อ
ขอพระทับรถไอ้เฮียนี่ยังหนัก
เราผู้ใหญ่เยอะ
หัวหลักหัวตอนะครับที่อยู่ที่นี่ที่เขาเป็นพ่อกับแม่ของน้องโมนะครับแล้วก็วันนี้พี่ฮาร์ดบีทก็พาครอบครัวมาวันนี้พาลูกน้องมาขอเมียหน่อยนี่ครับส่วนคนเฝ้าเหล้าก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องแปลกใจนะครับนู่นครับช่างธง
พาผู้หลักผู้ใหญ่
เลี้ยงลูกด้วยเฝ้าเหล้าด้วยนะครับก็เป็นปกติวันนี้ก็ล้มงัวล้มควายไปหลายตัวอยู่นะครับป้าเดี๋ยวพาไปดูครับไป
เริ่มโล่งแล้วเริ่มโล่งเลย
นี่งานข้างในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เอ้ยมึงเดินนำทางดิพี่ฮาร์ดบีทผมมาแล้วครับ สำหรับนักสนุกทีมประเทศไทย อ๋อไม่ได้มาแทงนุกอ่ะ ไปครับเดิน เข้าไปเลยนี่ครับลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้ตื่นเต้นอ่ะลูกน้องจะได้เมียตื่นเต้น โอเคครับตอนนี้เราก็จะ
เราจะจกก่อนไม่ได้นะสจ
ครับ ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จกข้าวเหนียว
ห้ามจกก่อน
ถ้าจะเล่นมุกไปก็จะเรื่องใหญ่ผู้ใหญ่เยอะแล้วครับมาขออนุญาต คุณพ่อกับคุณแม่นะครับผูกแขนนะครับน้องโม่นะครับให้มันเป็นถูกกิจจลักษณะตามประเพณีไทยนะครับก็ถือว่า
ผูกแขนนี่มาขอติงมาแตง
กา
มามันมันหลายอย่าง มันเป็นหลายอย่างเนี่ย
แบบไหน เอาให้แล้วเลยแต่งไปเลย
มามันมาหมายไว้
มามันมาหมายไว้ผู้ใดหามา
นี่ เพชรเม็ดใหญ่อยู่ครับคันเอาแบบขีดตัวกันลอยกว่ากันละคันเอาแบบปกติกันอาจจะบ่หอดกันละ โอเคสวยงามนะครับ ขาน่ะบิด โอเคโอเค เออเจ้าลูกมา
อันผู้ชายไหวบ่
เออมา พอ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นการที่ ได้ทำการเจรจานะครับแล้วก็ที่เตรียมมากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการผูกแขนอย่างเป็นทางการนะครับตามประเพณีไทยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะครับคอยผูกให้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ผู้ใหญ่จนเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คนสุดท้ายน่าจะเป็นน้องเปียโนมาผูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างการลำดับ
นะครับนี่ครับก็จะเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้มาผูกไปอย่างนี้ครับ
เจ้าเป็นลุงใหญ่
นี่แล้วก็จะมีการใส่แหวนด้วยนี่เอาแหวนให้ดูสินี่มีแหวนนิ้วกลางไม่ต้องอันนี้แหวนแล้วอันนั้นขอดูแหวนหน่อยขอดูแหวนหน่อย นี่เป็นไงครับชัดเจน ก็คือเป็นมั่นเป็นหมายแล้วนะครับดีใจกับน้องมันด้วยนะครับผมก็เหมือนเดิมแหละครับรักเล่ากอดเรา
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ก่อนนี้ผมขอได้ไหมครับถ้าขอคนดูว่ามันควรเป็นของผมไหมนะอันนี้คือสายจ้วดของจริงนะ แต่ว่าแม่แกขอแล้วก็น่าจะให้แกนะครับ เดี๋ยวดูครับบรรยากาศภายในนี้ก็เดี๋ยวจะลงเป็นรูปให้ดูรัวๆแล้วกันนะครับว่าใครอะไรยังไงบ้างปั๊บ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 ไปนะครับผม ครับตอนนี้ก็จะเป็นคิวเราที่เราจะได้ผูกแขนน้องๆทั้งสองคนนะครับก็ อันดับแรกนะครับ QR code นะครับ เป็นการผูกแขนแบบพร้อมเพย์ขอ QR code นะครับ hotspot ด้วยได้ไหมครับ
ขอเน็ตพร้อม
ขอเน็ตด้วยครับบ่มีเน็ตมาครับนี่ครับ ผมก็จะสแกนแบบนี้ ก็จะให้นะครับผม 1,000 บาทน้องเกด 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทนะครับก็คือผูกแขนนะครับผูกแขนน้องนะครับนี่ครับชัดเจนครับนี่
ชัดเจน
ให้เลย 2,000 บาท
ทำไมไม่สแกนเข้าโทรศัพท์แม่
นั่นดิขอโทรศัพท์โม่
โอเคครับก็หลังจากนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าอวยพรนะครับแล้วก็ผูกแขนนะครับเอาแขนมาสิ แขนมาแขนล่างไม่ใช่เหรอ อ๋อหน้าขานะครับก็ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายคนโตที่สุดในบริษัทนะครับหรือว่าผมเป็น CEO นั่นเองนะครับ Security นะครับก็ไอสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่เคยผ่านมา
ไม่ต้องทำ อวยพรเลย
อวยพรแล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็หาเงินหาทองอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีก็ไม่ต้องไปทำเด้ออะไรที่ผ่านมาไม่ดีก็ปล่อยมันไปแล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ รักกันยิ่งยืนนาน
เขาแล้วแก้วไป
ทำไมพูดไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ก็ปัดอันไม่ดีเอาออก
อ๋ออย่าปัดเข้าไป
แต่เมื่อกี้มันเข้าออก
เอาเงินเข้าไปเอาไอ้ไม่ดีออกมาเอาไป อันนี้ก็ Heartbeat นะครับก็โตแล้วนะแล้วก็จะมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเนาะก็ควรที่จะทำนะครับนิสัยเก่าๆอะไรที่เป็นเรื่องของวัยรุ่นก็เลิกไปให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองกับแฟนทุกอย่างนะครับทำให้มันถูกต้องก็ดีที่สุดแล้วนะครับขออนุญาตไปกินเบียร์ เหล้าขาวนะครับก็ง่ายมีแต่สิ่งดีๆแหละหาเงินช่วยกันพยายามอย่าทะเลาะกันอะไรที่มันปล่อยผ่านได้สะกดไว้คำว่าช่างหัวมันก็นั่นแหละครับอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันก็ดีกันเองรักกันมากๆคำคุณอยู่กันไป
จงไปมือแตง
เล่าดีเนาะเล่าดีได้อวยพรดีได้เล่าว่ามือแตงใครจะกิน
อะไรที่มันไม่ดีก็ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้ทำการผูกแขนที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็จะมาถามฝั่งผู้ชายนะว่ามีความรู้สึกยังไงที่ได้ผูกแขนครับวันนี้มีความรู้สึกยังไงครับ
สั่นนิดหน่อยครับ
ตอนนี้แบบตกใจ
ตกใจนิดหน่อย
แล้วแบบว่าตอนที่แบบว่าคือเรารู้สึกแบบตกใจครอบครัวเขาไหมครับ
นิดหน่อยครับ คนค่อนข้างมาเยอะ คนค่อนข้างมาเยอะครับ
คนค่อนข้างมาเยอะ
สัมภาษณ์คนนี้ครับนี่
อ๋อ
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
อ๋อโอเคครับ
คนละคนครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับว่าวันนี้เราได้มาทำให้มันถูกต้องตามประเพณีไทยแล้วก็ได้มาคุยกับญาติผู้ใหญ่เพื่อที่เราจะได้ กันแบบ
อย่าทำอย่างนั้น
กันแบบเปิดเผย
ตอนแรกตื่นเต้นมากแล้วก็เตรียมคำพูดไว้เยอะ
เตรียมคำพูดที่จะมาพูดที่งานนี้
ใช่
พอมาถึงแล้วเป็นไงบ้าง
พอญาติผู้ใหญ่ฝั่งเขาคุณย่าคุณยายพูดออกมาอึ
อึ๊บเลย
อึ๊บอึ๊บเลย
พูดไม่ออกเลย
ที่เตรียมมาคือหายไปหมดเลย
ก็หลักหมื่นไม่มีมีหลักแสนเลย หลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการที่ผู้ใหญ่เขาพูดออกมาเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาพูดขึ้นมาให้เราเนี่ยไปต่อรองเขานั่นแหละเราก็สามารถพูดได้ว่าเอ้ยเราพร้อมหรือเรายังไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ต้องไปกระตุกกระตักแล้วเราไปตกใจนะครับในการที่เราคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยเราก็คุยด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ด้วยความพร้อมของเราไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นทุกข์
นี่ต้องถามผู้มีประสบการณ์
อะไรที่มันไม่เป็นทุกข์ก็เอาเถอะใช่อะไรที่มันโอเคเราไหวเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นเอาเท่านั้น
เอ้ยตายแล้วเฮ้ยแล้วจบงานคนนี้ได้คนนี้เมื่อไหร่เนี่ยกูรอนาน
ไอบีดเป็นมั่นเป็นหมายแล้วเมื่อไหร่มึงเมื่อไหร่เนี่ย
ผมดูทรงแล้วอีกไม่นาน อีกไม่นาน
อีกไม่นานเพราะว่าตอนนี้พ่อตาฝั่งนู้นก็น่าจะเห็นแล้วว่าเอ้ยโอ้โหลูกน้องสจไปแล้วหนึ่ง จังถูกต้องแล้วเหลืออีกหนึ่งทำไมมึงลีลาจังว่ามึงลูกมีพ่อมีแม่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดคำนี้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ เขาถามเลยมีพ่อมีแม่ไหมวะ
อ๋อก็ตามนั้นแหละก็วันนี้พาฮาร์ดบีดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามทีมงานเราตลอดวันนี้ก็ได้เมียเป็นมั่นเป็นหมาย
มีเมียครั้งแรก
มึงจะมีหลานให้กูอุ้มตอนไหนเนี่ย
นี่เพิ่งจะมีเมียวันแรก
จะคืนนี้
โอ้โหจับหำลูกหำเลยประมาณว่าเอานะลูกนะ คืนนี้เจอกูแน่อะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์แล้วก็ติดตามพวกแม่งด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาก่อนมึงไหวกูไหม
ไหวอยู่แล้วมารอบนี้กูบอกเลยอ้วนขนาดนี้เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ แต่บอกเลยนะไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ที่รู้ฟันกูเหลืองสู้ได้อะ
พัฒนาเหลืองเท่ากูแล้ว
กินฮึบเลย
ไว้เจอกันใหม่ไปแล้วครับ
ที่ไหนที่ยังจะรู้พี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าที่เรามาว่าไม่ใช่คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกีการที่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวิ่งรักแต่พี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบททีถ้าไคนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องการหาอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งไม่ใช่ พี่ออกตัวมันโคตร